ยำปลากระป๋องแตงกวานะคะนี่ ปลากระป๋องกี่ปีเด้อ เอาใส่จานเขาเลยเด้อ บ่ได้ใส่จานต่างหาก เพราะว่ายายจะรีบกินรีบเสร็จ ก็เลยใส่จานเดียวนะคะ อยู่ในจานเดียวครบกระบวนเดียวนะคะ แซ่บๆ นำกันเด้อ ไม่ได้กินนานแล้ว ไม่รู้จะเป็นยังไง อร่อยคือเก่าอยู่ อร่อยเหมือนเดิม แซ่บอย่าบอกใครเด้อ สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับยำปลากระป๋อง รอบดึก ไม่อ้วนก็ให้มันรู้ไปสิเนาะ FC ไม่อ้วนก็ไม่รู้จะไปไหน FC คอยดูพรุ่งนี้ช่องไหนจะมาสัมภาษณ์ลุงกับป้า พรุ่งนี้ต้องมีมาอีก อย่างน้อยสองช่องพรุ่งนี้ ไม่ได้กินนานแล้วอร่อย ผัดใส่ข้าวก็อร่อยนะเนี่ย สวัสดีทุกคนจ้า ปลากระป๋องยั่วๆ แซ่บเด้อ บ่ได้กินโดนแล้ว ยำเสร็จเอาข้าวใส่ข้างจานเลย <laughs> ง่ายดี สวัสดีจ้า อยู่ไหนคะ อยู่บ้านแล้วค่ะ อยู่สุรินทร์แล้ว มาแล้ว ฝากดูคลิปด้วยเด้อ ป้าให้สัมภาษณ์เมื่อกี้นะ อร่อยจ้า กินเผื่อแล้ว มากินนำกันเด้อ วางต่ำมันบ่เห็น ยายเลยเอากล้องมาวาง ทางต่ำบ่เห็นจานข้าว เวียกยังเต็มอยู่ บ่มีแฮง เฮ็ดมื้อละนิดละหน่อยเอา เวียกหลาย มื้อนี้ก็กินแล้วก็อาบน้ำนอนก่อน มื้ออื่นค่อยตื่นมาเฮ็ด แซ่บ เบิดเร็วครับ นักข่าวมาสัมภาษณ์ป้าเสร็จแล้ว พรุ่งนี้ไม่รู้ใครจะมา วันนี้มาสองช่อง อมรินทร์กับช่อง 8 เหลืออีกสองช่องยังไม่มา สวัสดีจ้า ไปที่ไหน คอมเมนต์มันหายเร็วโพด ยายเนี่ยบ่เห็นหรอ กำลังจะเอื้อมมือไป คอมเมนต์มันไปแล้ว โอ้ กินไปกินมาก็อิ่มเฉยเลย กินดึก กินดึกแล้วก็ไปนอน แล้วทีนี้ก็อ้วน แซ่บ เมื่อกี้น้องโปรแกรมจะมาด้วย ยายบอกว่ามันดึกแล้วไม่ให้มา จักแซ่บบ่แซ่บเบิดหรอ ปลากระป๋องกระป๋องหนึ่ง จักแซ่บบ่แซ่บเบิดหรอ แตงสองหน่วย กินเร็วครับ ใช้เวลา 8 นาทีกินหมดจาน กินเร็วมากเนี่ย ขนาดเคี้ยวตั้งนาน อะไรนะ เดือนอะไร เดี๋ยวฮอดบ่เห็นตัวหนังสือพี่น้อง ตาข่อยก็บ่ดี ตัวหนังสือทอหมดนี่ <coughs> อิ่มแล้ว เดือนหน้าก็จะมีงานช้างเด้อ มาเที่ยวงานช้างเด้อ กินไปแล้ว เกี่ยงดีปะยัง ใช้เวลากิน 11 นาที ไปบวงสรวงปีใหม่นู่น ยายจะไปจำปาดง ยายเพิ่งไปเที่ยวมา ไปหาลูกสาวมา ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์เด้อจ้า โอ้ย เหลือตนเจ้าของเนาะ สองคน ขอบคุณ